วันนี้ Camry Journey นะครับจะพาไปกินสุกี้นะครับข้างๆโรงพยาบาลธนบุรีนะครับทุกคนก็สามารถจอดรถได้ที่ กรมสวัสดิการทหารเรือนะครับทุกคนตรงท็อปตรงมนนมสดนะครับทุกคน ร้านเนี่ยครับจะอยู่ข้างๆทางเลยนะครับผมนะเป็นสตรีทฟู้ดเลยนะครับเนี่ยมีข้าวต้มปลาด้วยแล้วก็มีสุกี้แห้งด้วยนะครับทุกคนนะครับ นี่มาแล้วครับพระเอกของเรานะครับผมนะนี่คือสุกี้แห้งครับ นั่งกันข้างทางเป็นแบบนี้นะครับนี่ดูกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน นะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ นี่เป็นแบบต้นฉบับเลยทุกคนนะคือถ้าใครนึกถึงแบบว่าแบบ สุกี้แบบ รสชาติของสุกี้ที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ยต้องมากินร้านนี้นะครับ ร้านมันอยู่ข้างทางนะครับผมนะในซอย ต้นซอยแล้วกันต้องบอกว่าต้นซอย ข้างๆโรงพยาบาล ธนบุรีสองนะครับทุกคนแถบแถบพรานนกเนี่ยครับว่าแล้วก็ราดน้ำจิ้มไปเลยนะครับทุกคนจริงๆแล้วส่วนตัวแล้วชอบน้ำจิ้มมากครับนะครับถึงแม้ว่าร้านนี้จะผัดด้วยเตาแก๊สก็ตามนะแต่ว่า ก็ ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นไหม้นิดๆนะครับผมกลิ่นกระทะไหม้นะครับผมนี่ครับหมูนี่นุ่มมากครับแนะนำให้สั่งสุกี้หมูทุกคนนะครับเนี่ย เป็นยังไงครับเนี่ยครับ มันร้อนปากครับทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบว่านึกรสชาติแล้วแบบโอ้โหเนี่ยที่แบบ อืมเนี่ยมันนึกมันใช่แน่นอนนะครับผม number one จริงๆครับ แต่มันร้อนครับมันร้อนอยู่นะชามนี้นี่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมถ้าเป็นสุกี้ทะเลนี่ เก้าสิบบาทครับผมหมดจานครับผมนะอร่อยมากเลยนะครับ